มาลูกแล้ว เก็บผักขี้เหล็กไปแกงก่อนพี่น้อง เก็บไปแกงก่อน เบื่อกับข้าว เบื่อหมู เบื่อปลา หาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงก่อนเนาะ เก็บผักขี้เหล็กพี่น้อง <laughs> เนี่ย สิพอแกงบ่นี่ หน่อยแท้ ได้พอแกง ได้พอกำ มาสิไปหาต้นไม้ไป มดแดงอะกัดเพราะมดแดง อัน ย้อนฝนบ่ตกนั่นแหละ ก็หมอสิบ่ค่อยมียอด <laughs> ผักขี้เหล็กก็ได้ บ่แกงหลายดอกพี่น้อง แกงเอาจักถ้วยหนึ่งนั่นล่ะ บ่แกงหลาย พอได้กิน นี่ก็น่าสิพอเนาะ ต้มแล้วก็สิได้ปั้นหนึ่ง <laughs> แกงใส่หมูใส่หมู ไอ้สามชั้นเนาะ ย่าง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบจ้า แล้วมื้อแลงก็สิเย็นๆ แน่เลยพี่น้อง เย็นๆ